สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ Haval H6 นะฮะก็ นี่คือครั้งแรกที่เราได้สัมผัสรถยนต์คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าขับแล้วสนุกยังไง ขับแล้วมีอะไรน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวมาดูครับ เข้ามาอยู่ในรถคันนี้นะวันนี้ผม เป็นผู้โดยสาร บอกก่อนเลยว่า เวลาเราเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ความ OR ของ Haval H6 นะ
ครับ
ถือว่า OR มากๆนะครับ นี่ผมอยู่กับพี่เจี๊ยบนะฮะ OR หรูหราภายในนะ ต้องบอกเลยว่า แจ๋ว ทุกสัมผัสเป็น
ซอฟ
soft touch หมดนะครับ นุ่มไปหมด
ครับ
ทุกจุดที่เราจับนะครับ ทุกสัมผัสในห้องโดยสารใน soft touch และทั้งหมด ควบคุมการสั่งการที่พวงมาลัยและจอหน้าจอนี้
ทัชสกรีน
เท่านั้นนะ สั่งการเป็นภาษาไทยนะครับ เช่น สวัสดี Haval นะครับ มาแล้ว เขาก็จะถามว่าเราต้องการอะไรจะทำอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะเห็นไหมฮะได้ยินเสียงแล้วเขาก็จะตอบเราถามเราอยากได้อะไรทำอะไร หลาย ๆ อย่างเนี่ย สามารถทำได้ในแอปมือถือนะครับ
พูดอีกครั้ง
เมื่อเราโหลดแอปมาปุ๊บเราสามารถตั้งชื่อรถคันนี้ สมัยนี้รถยนต์ทุกคันมีชื่อ
ครับ
คนบางคนชื่อมิสเตอร์เกบางคนชื่อนู่นชื่อนี่ชื่อน่ารักชื่ออะไรเงี้ย ลูกหมู
เดี๋ยวทำไมต้องมิสเตอร์เกย์
ลูกแมว อะไรอย่างนี้นะฮะก็มีชื่อมากมาย
อ่าโอเค ครับ
คราวนี้เนี่ยคุณสามารถตั้งชื่อรถของคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องใช้สวัสดีฮาวาคุณอาจจะใช้ชื่อ สวัสดีเจี๊ยบอ่ะสมมติรถคันนี้ชื่อเจี๊ยบ
ครับ
รถก็จะตอบกลับรถก็จะสื่อสารกับเรา
ครับ
นะฮะก็ทำให้รู้สึกว่ามันใกล้ขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของการขับขี่ ผมเนี่ยยังไม่ได้ขับ ผมเป็นคนนั่ง ผมบอกเลยว่า นุ่มนวล
ครับ
เสียงลมเสียงเครื่องยนต์ เมื่อความเร็วสัก140 130 140เนี่ยจะเริ่มดังเข้ามาแต่เรื่องการเก็บกลิ่น
ครับ
อันนี้เขาบอกดีมากนะครับ แล้วก็ระบบการเตือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะมีรถอยู่ซ้ายอยู่ขวา นะครับ เปิดไฟเลี้ยวดังเสียงหนึ่ง
ถ้ามีรถ
มีรถมาดังอีกเสียงหนึ่งนะครับ เตือนหมดระบบทุกอย่างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบนะ ที่ผมชอบเลยก็คือ Adaptive Cruise Control ที่สามารถตั้งระยะได้เบรกได้ แล้วก็ รถคันหน้าชะลอก็ชะลอตาม รถคันหน้าขยับวิ่งต่อก็วิ่งขึ้นด้วยความเร็วที่เรากำหนดได้เอง และกำหนดระยะห่างได้เอง อันนี้ถือว่า เป็นรถที่ชาญฉลาดนะครับ
ครับ
แอร์เย็นนั่งสบายนะครับ
นุ่มนวลมากครับ
ของพี่ขับเป็นยังไง
ความรู้สึก
ความรู้สึกเนี่ย
ความรู้สึกเลยทีแรกเนี่ยเห็นตัวใหญ่ๆนะเพราะเขาใหญ่ที่สุดในคลาสเลย
อ่าอ่า
นึกว่ามันจะย้วยหรือว่ามันจะแบบตื้อๆตับๆไม่เลยครับนี่เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าอารมณ์เหมือนการ
อ่าอ่า
ขับสปอร์ต SUV เลยนะพี่โจ
อือฮึคือฐานล้อนะครับ ทั้งขนาด ความยาว
เมตร88เลยนะ
และความกว้างนะครับ ใหญ่กว่า CRV เล็กๆ ใหญ่กว่า CRV เล็กน้อยนะ
ครับ
แล้วก็ระบบหลาย ๆ อย่าง ถ้าเทียบกับ CRV เนี่ย เช่น เข้าในพื้นที่แคบๆเดินหน้าเข้าไปอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะฮะ
ครับ
เดินหน้าเข้าไปในช่อง ถนนที่แคบๆ ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าไปไม่มีทางออก เข้าไปเป็นทางตัน
ครับ
สามารถกดปุ่มแล้วปล่อยพวงมาลัย
ครับ
แล้วรถจะถอยกลับมาเอง ถอยออกมาเองโดยที่คุณแค่ เลี้ยงเบรกไว้ คันเร่งเนี่ยกับพวงมาลัยไม่ต้องเลี้ยงเบรกไว้เมื่อความเร็วมันเร็วมาก แล้วรถจะออกมาจากช่องหรือที่แคบๆที่บางคนเข้าไปแล้วไม่รู้จะถอยยังไง ฉันมีปัญหาเรื่องการถอยหลังมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็นี่ก็คือเป็นระบบอีกระบบหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าจะมีก็มีอยู่ในรถยุโรปเท่านั้น
อ่า
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือผมว่าสาวๆจะชอบเข้าไปในสถานที่ที่มันเฮ้ยออกไม่ได้ว่ะนะ ถอยยังไงกลับรถยังไงฉันถอยไม่เก่งเดี๋ยวรถจะเป็นรอย นี่คือตัวช่วย
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะฮะเรื่องของระบบเรื่องของการขับขี่ Keeping Lane แล้วเนี่ย ทางโค้งเนี่ยเขายังรู้เลยว่ารถเมื่อวิ่งมาด้วยความเร็ว โค้งที่อยู่ข้างหน้าถ้ามันเร็วเกินชะลอให้
เขาจะชะลอให้
จะค่อยๆชะลอนะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนั้นก็คือต้องอยู่ในโหมดของ ACC Adaptive Cruise Control
ใช่นะครับ
นะระบบนี้ก็จะทำงาน
ระบบนี้ก็คือจะช่วยหลาย ๆ อย่างเนี่ย คือระบบความปลอดภัยเนี่ยดีมากๆอย่างเช่น
ครับ
รถผ่าไฟแดงออกมา เราออกจากไฟแดงเนี่ยเราวิ่งในผ่านสี่แยก
ครับ
มีรถผ่าไฟแดงก็detect ให้นะครับ
ใช่จะมี auto brake ให้เลยอัตโนมัติครับ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องระวังรถหลังกันเอง แต่ว่าถ้ารถตัดหน้าเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องเบรกทุกคัน
ครับ ครับ
นะครับ ทุกคันก็ต้องเบรก แต่ว่ารถข้างหลังทุกคันก็ต้องเบรก ซึ่งคันเนี้ยมันจะมีความปลอดภัยต่างๆ เหล่านี้ซึ่งคนอื่นไม่มี
ครับ
แล้วก็เรื่องของความเร็วในขณะเข้าโค้ง ช่วยชะลอให้ แต่จะค่อยๆชะลอ ไม่ได้แบบวูบวาบแบบนั้น อันนี้ก็เป็นระบบนะ ที่มีอีกเยอะ การเร่งการขับขี่เป็นไงครับ
อัตราเร่งถือว่าดีมากๆพี่โจ ดีเกินความคาดหวังของความเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ต้องบอกว่ารถคันนี้คือเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 เทอร์โบพร้อมกับ
ครับ
มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ไฮบริด
เพราะฉะนั้น มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย torque จะมาเต็มเลยทีเดียวแล้วหยุดเลย
ครับ
ซึ่งมันจะขึ้นมาเร็วมาก นะฮ Torque เนี่ยมันได้มาจากมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่ง torque นั้น 530 นิวตันเมตร
ครับ
อัตราเร่งเป็นไง อัตราเร่งแซงจังหวะเร่งแซง
โอ้จังหวะเร่งแซงนุ่มนวลแต่ว่ารวดเร็วมาก ครับ
อัตราเร่งแซงจากแบบ 80 ไป 100 แล้วก็ไป 120 เป็นไง
คือ
ทันใจไหมกังวลไหม
ใช้คำว่าถูกใจดีกว่าฮะ
นะครับ
ชอบเลยชอบเลยครับคือเรื่องของการขับขี่การควบคุมพวงมาลัยนะครับอัตราเร่งการทรงตัวช่วงล่าง ไม่มีปัญหาเลยตอบโจทย์การใช้งานได้ดี มาก
อัตราเร่งแซงเนี่ยก็มีตัวเลขนะเดี๋ยวตัวเลขขึ้นให้ดูอัตราเร่งเป็นยังไง
ๆครับ
นะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
อีกสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อเราเข้ามานั่งในรถเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราเห็นคือทัศนวิสัยในการมองเห็น
โอ้ perfect
ถือว่าดีมากๆโอเคเสา
บอกเลยว่า perfect ครับ
A ดูใหญ่
ครับ
เพื่อความแข็งแรงใช่ แต่กระจกข้างจะไม่ชิดกับเสา A
ใช่ครับ
นะฮะตรงนี้เป็นจุดบอดของรถหลายๆยี่ห้อเสา A ใหญ่แข็งแรงกระจกดูใหญ่แต่ว่ามันไม่เหลือช่องให้มอง
ครับ
อันนี้จะมีช่องเล็กๆข้างเสา ให้เห็นแวบๆนะไม่ได้เห็นมากๆแต่ว่าแล้วก็ช่วยลดจุดบอดได้
ครับ
นะครับเรื่องของทัศนวิสัย มองเห็นรอบคันนะครับแล้วก็มีกล้อง รอบรถ
อืม
4 ตัว
แล้วก็กล้อง ADAS อีกหนึ่งตัวด้วยด้านบน
ครับด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็น
นะครับ
Camera Eye
ใช่ครับ
ช่วยมองแล้วก็จะสั่งงานประมวลผลกับกล้องทั้งหมดแล้วก็รวมถึงระบบความปลอดภัยทั้งหมดก็มาจากกล้องตัวนี้ด้วย
ครับ
นะฮะ panoramic sunroof ที่ใหญ่มากๆใหญ่นะ
1.2 เมตร ใหญ่ มากๆใหญ่มาก
ครับก็อันเนี้ยก็คือโดย
ปรับด้วยไฟฟ้าหมดนะครับทั้งตัวกระจกและตัวม่านนะครับ
นะฮะ
ก็ปรับด้วยไฟฟ้าแยกกันอิสระด้วยนะครับดีมากๆเลย
ภายในเนี่ยบอกเลยว่า
ผ่าน
กลิ่นไอของความเป็นจีน
มี
ชัดเจน
มี
ชัดเจนนะครับ
นี่ แต่
เดินดิ้นทองรอบคันแบบนี้
อ่า
นะไม่มีใครทำแน่นอน
นะครับ ครับ
อีเขาทำแต่ว่าก็ดูหรูหราและลงตัว
แต่สิ่งที่ชดเชยแล้วผมชอบมากๆคือวัสดุที่เขาเลือกใช้และความปราณีตในการตัดเย็บหนังต่างๆถือได้ว่าทำดีมากๆ
ก็
5.302
ครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ Haval H6 ที่เราได้ทดลองขับกันวันนี้
ครับ
นะฮะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ประทับใจ
ครับ
พี่เจมมีอะไร
อัตราเร่งความนุ่มนวลนะครับ
นะฮะ
เทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงไม่เวอร์วังอลังการ
นะของผมนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยชอบเทคโนโลยีดี
ครับ
ผมขออีกนิดนึงพวงมาลัยขอให้วัยรุ่นเพิ่มอีกนิดนึงเท่านั้นพอแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่ะ
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยว่ารถใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับผมวันนี้ผมสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ